ทำอะไรคะโลกเหรอคะ
ใช่
คุณหนึ่งเครียดค่ะคุณหนึ่งกำลังดูแบบ ทำอะไรคะคนนี้ทำอะไรคะเขาให้วาดรูปค่ะทำอะไรคะ ทำอะไรทำอะไร กำลังลอกกำลังลอก สตึกนี่ค่ะสตึกสตึกทำอะไรคะสตึก
สเต็ปตอนนี้แหละครับกำลังงมเขียนแบบอยู่ครับ
งมเข็มใช่ไหมไหนไหน
ไล่สเกลอยู่ครับ
โอเค
เรียกของนี่อันนี้ครับ
อำเภออะไรคะนี่อำลำปลายมาศ โอ้กำลังเข้ม เข้มงวดเข้มงวดมาก <laughs> โอ้โห อันนี้อำเภออะไรคะเนี่ย อำเภออะไรคะ บ้านใหม่เหรอ อือหือดูฝีมือฝีมือ กิจกรรม ค่ำนี้อันนี้อำเภออะไรคะ อำเภอเมืองนะคะ อำเภอเมือง ติวเข้มติวเข้ม มีแบบตัวอย่างให้ดูด้วย อันนี้อำเภออำเภอเมืองเนาะ
นี่นานี่นา โอ้ย
โอ้ยอำเภออะไรคะมีสีด้วย วาดรูปสวยมาก
หวานตามมากเลยนะ
ก็นี่แหละของแท้แกก็ตายไว้ไปไหนนี่
โอ้ของแท้เลยเนาะ
ครับ
อำเภออะไรคะ
นางรอง
นางรอง
นางรองนางรอง ยังไม่เป็นนางเอกสักทีเลย
เป็นนางรองอย่างนั้นเลย ไม่เป็นนางเอกที่เป็นแต่นางรอง
เดี๋ยว
ตาเห็นเราสาวมาไม่ได้นะ
อำเภออะไรคะนี่อำเภออะไร
นางรองค่ะ
อ้าวพี่เยอะแท้ มากี่คนนางรองมากี่คน เก้าคนอ่ะ อันนี้อำเภออะไรคะ อำเภออะไรอำเภออะไร
โคนชัยค่ะประโคนชั
โคนชัย
ย พระ
พระพระ
พระ
พระคุณชัยครับ
เสร็จหรือยังไหนดูสิ
ยังค่ะ
โอ้ เสร็จแล้วใช่ไหมว่างใช่ไหม
นั่งว่างได้สี่สิบแปดไหมคะ
นี่มีที่ปรึกษาใหญ่อ๋อ
สี่สิบแปดวันนั้นมันสี่สิบยี่สิบหนึ่งต่อสาม ตัวนี้หนึ่งต่อสองสี่สิบ
อำเภออะไรคะนี่
น้องหงค่ะน้องหงน้องหง
น้องหงโอเคน้องหงถึงไหนแล้ว กำลังร่างกำลังร่างดูดู
ฮะ ยัง
ยังใช่ไหม อำเภออะไรคะนี่อำเภออะไร
ครับ
พุทธไทยสงฆ์ไหนหน้าตาพุทธไทยสงฆ์หน้าตาหล่อหน้าตาสวยกันทั้งนั้นใช่ไหม ถึงไหนแล้ววาดยังวาดยังไหนดูสิ ยัง
ยังบ่เสร็จหรอครับยังบ่
อ๋อร่าง ไว้ในสมุดโน้ตอยู่ยังไม่ลง โอเคโอเค อันนี้อันนี้อันนี้อำเภออะไรคะอันนี้อำเภออะไรคะ กระสังเสียงดังฟังชัดทำอะไรกันอยู่คะ อ๋อโอเค
ตอนนี้ได้กระดาษเปล่าอยู่ครับ
ไหนดูซิดูซิ
ยังไม่ได้อะไรเลยครับ
ซูม
ได้แค่กระดาษเปล่าอยู่
ค่ะทางนี้อำเภออะไรคะ บ้านนานบ้านนานมาแค่นี้เหรอ สี่คน รุ่นสุดท้ายเลยไหม